คือสงสัยเรื่องนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วจนยันแบบโตถึงทุกวันเนี้ยค่ะคือพี่รู้จักตุ๊กแกใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
รู้จักครับ
แกรู้จัก
คือว่าสงสัยมันมากอะค่ะว่าทำไมมันต้องขึ้น intro ก่อนทำไมมันไม่ร้องแบบตุ๊กแกไปเลยอย่างเงี้ยค่ะพี่
อ๋อมันอย่างนี้นะ ตับแกะ
ใช่พี่
อาจจะเป็นว่าช่วงก่อนที่มันจะพูดว่าตุ๊กแกคอมันอาจจะแห้ง
ไม่ค่ะพี่หอยแต่ว่าเคยสังเกตดูคือถ้ามันคอแห้งอะค่ะพี่มันก็ต้องแห้งเหมือนกันทุกตัว
พี่ว่ามันเป็นเรื่องของเขาอะหมายความว่า
มันเป็นสปีชีส์ของเขาอะ
เป็นสายพันธุ์เขาอะ
พี่แต่มันเป็นปัญหาของหนูด้วยเหมือนกันนะคะ
เออ
ยังไงคะ
กลัวไหมกลัวตุ๊กแกไหม
หนูอึดอัดแต่พี่หนูแบบพี่เคยกำลังจะจามปะคะแล้วพอตุ๊กแกมัน
เออ
intro อะหนูต้องอั้นจามเพื่อที่จะให้มันร้องก่อนอะพี่มันอึดอัดอย่างนั้นเลยอะ
แล้วทำไมหนูอั้นล่ะคะ
อืม
ไม่รู้เหมือนกันพี่คือเหมือนมันลุ้นว่าว่าเมื่อไหร่มันจะร้องออกมาอย่างเงี้ยค่ะพี่เราก็ลุ้นตามมันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ
มาหอมหาคำตอบได้แล้ว
ที่บ้าน
อามาว่าไงว่าไง
การส่งเสียงร้องของพวกมันจะเริ่มจากการขับลมออกจากปอดผ่านส่วนลำคอที่แคบ
อ่า
อืม
อ้าว
ทำให้เสียงและจำนวนครั้งที่ร้องออกมาแตกต่างกันออกไป
อ้าว
เออ
โดยขึ้นอยู่กับชนิดของตุ๊กแก
อ่าฮะ
อืม
อีกทั้งยังเป็นการบอกความสมบูรณ์แข็งแรงของพวกมันอีกด้วย
อืม
ยิ่งร้องได้ถี่มากเท่าไหร่
เออ
ยิ่งแปลว่าตุ๊กแกตัวนั้นสุขภาพแข็งแรงดี นอกจากนี้นะจ๊ะยังจะเป็นการเตือนถึงตุ๊กแกตัวผู้ที่จะเข้ามาในอาณาเขตของตุ๊กแกตัวเมีย
อืม
เพื่อจะทำการเลือกคู่ พร้อมแล้วนะตับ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 
อ่ะโอเคเป็นไงจบไหมหว่าจบนะจริงๆจบนะ
โอเคแล้วค่ะพี่ขอบคุณมาก
วับ
นะ
ค่ะ
วับ
คะคุยได้ทุกเรื่องจริงๆนะบางบางเรื่องคือแบบ
เออเออรายการนี้เนาะ
Google ก็ไม่เท่าเราไงบางทีก็อยากหาเพื่อนคุยอะขอบคุณหว่าจ้า
เออ เออ
พุธทอล์คพุธโทรอย่าลืมโทรนะ